ดังนั้นเนี่ยตัวที่ยืนอยู่ด้านหลังเนี่ยก็จะโดน skill ultimate แรงที่สุดนะครับนี่แหละเหตุผลที่ผมชอบ Brody ตีธรรมดาของ Brody เนี่ยได้ stack ใช่ไหม skill 1เนี่ยก็ได้ stack เหมือนกัน แล้วก็ skill 1เนี่ยถ้าเราปาทะลุตัวศัตรูตัวแรกไปโดนตัวสุดท้ายด้วยนะครับตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะโดน stack ตามจำนวนศัตรูที่ทะลุมานะ สมมุติว่ายืนอยู่ 3 ตัวนะครับตัวสุดท้ายที่โดนเนี่ยก็จะมี3 stack เลยเห็นไหมครับ มีอยู่3 stack เลย แล้วถ้าเกิดยืนอยู่ 4 ตัวนะครับ แล้วผมปา skill แบบทะลุโดนหมดเลยนะครับ ตัวที่ 4 เนี่ยก็จะมีอยู่4 stack นะครับ เรียงกันแบบนี้เลย ดังนั้นเนี่ยตัวที่ยืนอยู่ด้านหลังเนี่ยก็จะโดน skill ultimate แรงที่สุดนะครับ นี่แหละเหตุผลที่ผมชอบ Brody วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละคร Brody แบบละเอียดนะครับ จริงๆผมเคยทำคลิปนี้นะครับ ซึ่งเป็นคลิปที่ผมเล่น Brody เฉยๆนะ ยังไม่ได้ลงลึกอะไรเกี่ยวกับ Brody นะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เราจะไปดูรายละเอียดของตัว Brody กันเอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วย ไปรับชมกันเลยครับ
เติมเพชรราคาถูก คุ้มแบ่งจ่ายได้ต้องที่ Richman Shop และ Richman Cup การแข่งขันคว้าเงินแสนกำลังเริ่มขึ้น พร้อมกิจกรรมสำหรับผู้ชมทางบ้านลุ้นรับเพชรที่ LINE @Richman Shop ร่วมชม Watch Party ไปพร้อมกับเหล่าสตรีมเมอร์และมีของรางวัลรวมตลอดทั้งไลฟ์มูลค่ารวมกว่า 40,000 บาท แล้วมาลุ้นร่วมเชียร์กับเราได้ที่แฟนเพจ Richman Shop แล้วเจอกัน
โบดี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่โจมตีแรงมากๆเลยนะ แต่ว่าสำหรับใครที่ชอบ carry ที่โจมตีเร็วเนี่ยโบดี้อาจจะไม่เหมาะนะครับ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยจะตีค่อนข้างช้า แต่แลกมาด้วย damage ที่แรงมาก ดังนั้นตัวของโบดี้เนี่ยจะเน้นไปในเรื่องของ damage และก็เจาะเกราะซะมากกว่า แต่ว่าจริงๆมันก็เล่นสายคิได้นะครับ แต่ว่าไม่ค่อยนิยม เหตุผลก็เป็นเพราะว่าตัว skill ของตัวโบดี้เนี่ยมัน cooldown เร็วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว skill ulti หรือว่า skill ultimate ของโบดี้เนี่ยคือมันก็แรงมากๆนะครับ ดังนั้นเขาก็เลยอยากจะไปสนับสนุนทั้งการโจมตีธรรมดาแล้วก็ skill ด้วย เขาก็เลยไปเล่นสายที่แบบเป็น damage แล้วก็สายเจาะเกราะไปเลยจะมาอธิบายแบบเร็วๆนะครับ
เรา
เริ่มกันที่ passive เหมือนเดิมเลยนะ passive ของตัวโบดี้เนี่ยเวลาที่ตัวโบดี้โจมตีนะครับจะทำให้มี mark อยู่บนหัวศัตรูนะครับซึ่งยิ่งมี mark เยอะเนี่ยศัตรูจะยิ่งโดน damage แรงขึ้น แล้วเราเนี่ยก็จะยิ่งวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับในตอนแรกตัวโบดี้เนี่ยมันจะตีช้ามากเลยนะครับในตอนที่ยังไม่มีของอะไรเลยนะครับมันกว่าจะง้างตีแต่ละทีนะครับในตอนเวล1ดังนั้นในตอนแรกๆเนี่ยอย่าเพิ่งไปบวกกับใครเลยนะเดี๋ยวผมจะลองตีจูโร่งให้ดูนะครับดูมันชาร์จปั้งเนี่ยกว่าจะตีทีนึงนะครับเห็นไหมแต่ว่ามันตีดอกก็300เลยนะ ถ้าเป็น carry ตัวอื่นเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 100 200 นะครับ ซึ่งถ้านับเวลาแล้วเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ต่างกันมากในช่วงแรกเท่าไหร่นะ ทีนี้ไอการโจมตีของโบดี้นะครับมันจะทำให้ตัวโบดี้เนี่ยมันเคลื่อนที่ได้ด้วย ยิ่งตัวเราเนี่ยวิ่งเร็วมากเท่าไหร่นะครับ ตัวเราเนี่ยมันก็จะเคลื่อนที่ไปได้ไกลมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ซึ่งมันโกงตัวนี้แหละ เวลาที่เราโจมตีใช่ไหมแล้วเราก็ถอยไปด้วยนะครับ ตีแล้วก็ตอดถอยแบบนี้นะ ซึ่งมันทำให้ตัวโบดี้เนี่ยมันกวนมากๆเลย <laughs> โอเค ต่อไป skill หนึ่งของตัวโบดี้นะครับ ก็เหมือนกับการโจมตีธรรมดาเลยนะ แต่ว่าจะเร็วกว่านะครับ แล้วก็กำหนดทิศทางเองได้ด้วย แล้วก็เป็น skill หมู่นะครับ ถ้าโดนหลายตัวเนี่ยนะครับ ก็จะโดน damage ทั้งหมดเลย แต่ความสามารถของมันเนี่ย เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งเรามาดูก่อนนะว่ามันโจมตียังไง ลักษณะเป็นแบบนี้ ปิ้วนะครับ ยิงออกไป ศัตรูเนี่ยจะเดินช้าด้วยนะครับ แล้วก็ความสามารถมันนะครับก็เหมือนตอนต้นคลิปเลย ถ้าหากว่าศัตรูเนี่ยยืนเรียงกันหลาย ๆ ตัวนะครับ ตัวที่อยู่ด้านหลังสุดเนี่ยจะติด stack เยอะที่สุด แล้วก็จะโดน damage แรงที่สุดนะครับเนี่ยครับด้านหน้า 2 ตัวนะครับจูโร่งคือตัวที่ 3 จูโร่งเนี่ยก็จะมี3 stack นะครับนี่ครับเห็นไหม3 stack ซึ่ง stack เนี่ยก็จะไม่เกิน 4 นะ stack เนี่ยทำให้เราตีแรงแล้วก็วิ่งเร็วใช่ไหมซึ่งมันก็จะมีผลกับ skill ulti ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปท่า 2 ของตัวโบดี้นะครับก็คือพุ่งเข้าไป stun ศัตรูนะครับแบบนี้ นี่เลยนะครับพุ่งเข้าไปเอาศอก stun ใส่หน้าศัตรูแต่ว่าเราสามารถเคลื่อนที่ได้นะครับถ้าเรา stun โดนแบบนี้ปุ๊บ นี่มันก็จะไปในทางทิศทางที่เราเคลื่อนที่ไปนะครับก็สามารถข้ามสิ่งกีดขวางได้ด้วยนะครับถ้าหากว่ามันถึงระยะนะซึ่ง skill นี้ไม่ค่อยมี damage สักเท่าไหร่นะครับส่วนมากจะเอาไว้หนีหรือว่าเอาไว้หยุดพวกตัวล้วงซะมากกว่า ต่อไป skill ultimate ของตัว Brody นะครับเนี่ยระยะก็จะกว้างมากๆเลยนะพอเรากดแบบเปล่าๆไม่มีอะไรเลยนะครับมันจะไม่แรงนะครับมันจะมีแสงพุ่งออกไปชนแบบนี้ วิธีทำให้ตัว skill ultimate ของตัว Brody แรงเนี่ยก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยติด mark นะครับแบบนี้ยกตัวอย่าง1 mark แล้วกด ulti นะครับ ก็จะมีโบนัสออกมาอีกดอกหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวโบนัสเนี่ยนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับ damage ของเราแล้วก็เลเวลของ skill ด้วย ซึ่งมันจะมีโบนัสเพิ่มจากเลือดของศัตรูที่เสียไปด้วยนะครับ ยิ่งถ้าหากว่าศัตรูเสียเลือดเยอะตัว ulti ก็จะแรงขึ้นด้วยนะครับ ทีนี้ถ้ามี mark เยอะขึ้นอีกนะครับ ตัว skill ultimate ของตัว Brody เนี่ยก็จะยิ่งมีแสงพุ่งเข้าไปชนศัตรูมากขึ้นไปอีกนะครับ นี่1 mark นะครับ2 mark 3 mark 4 mark นะครับ แล้วกด ultimate ครับ เนี่ยครับก็จะมีหลายดอกมากๆเลยนะครับ ซึ่ง skill นี้เนี่ยมันก็จะ combo กับพวกดาบฉะได้ดีมากเลยนะ ซึ่งเป็น skill ปิดจบของตัว Brody ซึ่งถ้าหากว่าศัตรูอยู่ในระยะแล้วมี mark แบบทุกตัวเลยนะครับ มันก็จะโดนแบบทุกตัวแบบแรงเท่า ๆกันหมดเลยนะครับเนี่ยแหละความสามารถของตัว Brody เรามาดู item ของตัว Brody กันดีกว่านะครับ item ชิ้นแรกเลยเนี่ยผมจะชอบออกเป็นดาบฉะก่อนนะ เพราะว่าตั้งแต่แรก Brody เนี่ยแทบจะไม่ได้บวกกับใครเลยนะครับแทบจะไม่ได้ trade กับใครเลย นอกจากว่าปา skill หนึ่งใส่ศัตรูเฉยๆนะครับและดาบฉะสวรรค์เนี่ยราคามันก็แค่1,500เอง ดังนั้นถ้าเราจะออกดาบนี้เป็นชิ้นแรกนะครับซึ่งมันก็จะใช้เวลาไม่นานนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยออกรองเท้าที่หลังก็ได้ ตอนนี้ผมเน้นย้ำนิดนึงนะคือตัว Brody เนี่ยมันเหมาะกับตัวดาบฉะจริงเพราะว่ามันจะเสริมให้กับตัว passive แบบดีมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเกมตามหรือว่าเกมที่เราได้เปรียบนะครับซึ่งในส่วนที่ว่าถ้าเกมตามแล้วเนี่ยเราควรออกดาบฉะไหมจริงๆผมอยากจะทำออกมาเป็นคลิปด้วยนะเพราะถ้าอธิบายตรงนี้มันค่อนข้างยาวนะครับเอาเป็นว่าควรออกนะครับไม่ว่าจะตามหรือว่าเกมได้เปรียบก็ตามสำหรับตัว Brody เนาะต่อไปรองเท้านะครับเราจะเลือกออกเป็นอะไรก็ได้นะครับลด cooldown ก็ดีนะครับรองเท้ากัน CC ลด CC ก็ได้นะครับหรือว่ารองเท้าเกาะรองเท้าตีเร็วรองเท้าลด slow หรือว่าวิ่งเร็วเนี่ยก็ได้เหมือนกันแต่ส่วนมากเนี่ยผมก็จะออกอยู่ 2 อันนะครับก็จะมีเป็นรองเท้าเกาะเนาะแล้วก็รองเท้าต้านทาน CC นะครับที่ต่อไปนะครับก็คือปืนทำลายล้าง แต่ว่าในตอนแรกเนี่ยจะยังไม่ต้องออกปืนทำลายล้างนะ ในตอนที่เราซื้อ item เนี่ยมันจะมี item นะครับที่เป็นเจาะเกราะอันเล็กนะครับออกแค่อันนั้นก่อนก็ได้ เพราะว่าในตอนแรกเนี่ยศัตรูเขาเนี่ยจะยังไม่ได้มีเกราะหรอกนะ ซึ่งถ้าเราซื้อมาแบบเต็มๆแล้วเนี่ยมันก็จะส่งผลแบบไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับหรือถ้าใครขี้เกียจเนี่ยก็ซื้อแบบเต็มไปเลยก็ได้ เพราะว่ามันก็ได้เพิ่มระยะอยู่ดีนะครับเพิ่มระยะการโจมตี ต่อไปนะครับก็คือดาบสะเก็ดดาวมฤตยูเนี่ยแหละคือเหตุผลที่ควรออกแค่เจาะเกราะอันเล็กก่อนนะครับแล้วก็มาออกดาบชิ้นนี้ต่อเลย เพราะว่าเวลาที่เรา fight เนี่ยตัว carry จะเป็นตัวที่โดนก่อนเสมอเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวล้วงหรือว่าตัวไหนก็ตามเนี่ยมันก็จะชอบเข้ามาโจมตีเราก่อนเนาะเลยจะต้องมีเกราะแบบว่าเอาไว้ต่อสู้แบบในก๊อกที่ 2 อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ค่อยมาออกอันนี้แบบเต็มๆอีกทีนึง ต่อไปไอเทมตัด heal อันนี้สำคัญสำหรับตัวโบดี้มากๆเลยนะ เพราะว่าโบดี้เวลาที่เราโจมตีไปแล้วมี stack เนี่ยเราใช้ ulti ใช่ไหมบางครั้งศัตรูเนี่ยมันรอดจากพวกเกราะเอยจากพวก heal เอยนะครับอันนี้ก็สำคัญมากทั้งตีตัวแท้งตัด heal ตัดโล่นะครับดีหมดเลย แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับใบมีดแห่งความสิ้นหวังเนาะบวก damage เยอะที่สุดนะครับแล้วก็บวก damage ให้กับศัตรูที่เลือดต่ำกว่า 50%นะครับแรงขึ้น 25 เปอร์ก็เหมาะสำหรับในตอนที่เราใช้ skill ulti ด้วยนะครับจะสังเกตได้ว่าตัวโบดี้เนี่ยไม่มีของอะไรเลยที่เป็นของคีนะแต่ว่าเวลาท้ายเกมแล้วเนี่ยผมจะชอบเอารองเท้าออกนะครับแล้วก็ออกเป็นเสียงแห่งสายลมแทน เพราะว่าเสียงแห่งสายลมเนี่ยมันก็ช่วยให้เราตีเร็วขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสคีด้วยจริงๆโบดี้ก็สามารถคีได้นะคือถ้าเล่นสายคีเนี่ยมันตีแบบ 2-3 พันเลยนะครับแบบคีทีหนึ่งแรงพอๆกับเลสลี่เลยไอของชิ้นนี้เราออกแทนรองเท้าได้เลยนะเพราะว่ามันได้ speed เคลื่อนไหวมา 20 หน่วยนะครับก็ใกล้เคียงกับรองเท้า แล้วก็ option แบบยอดฮิตเลยนะคือคนส่วนมากเนี่ยจะชอบออกดาบ 7 มหาสมุทรก่อนนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะได้จอก่อนแล้วก็โบนัสในการโจมตีครั้งแรกหลังจากที่เราไม่ได้ตีอะไรนานๆนะคือถ้าใครชอบแบบจบศัตรูแบบเร็วๆนะครับออกอันนี้ชิ้นแรกนะดีเหมือนกันนะครับออกแทนอันนี้เลยก็โอเคเหมือนกันที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นไอเทมแบบนี้เลยก็เลือกใช้กันดูนะแต่ว่าส่วนมากผมชอบใช้ตัวนี้นะครับเน้นระยะยิงเรื่อยๆซะมากกว่าสำหรับผมนะอ๋อแล้วก็ถ้าในเกมไหนเนี่ยมี carry ที่แบบเน้นเอาเรามากเลยนะครับหรือว่าตัวที่เป็นโจมตีกายภาพนะครับเราก็เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับจากเสียงแห่งสายลมมาเป็นวายุพิภพนะครับเอาไว้กดแล้วก็การโจมตีกายภาพ2วิอันนี้โอเคมากๆนะครับเรื่องไอเทมก็ประมาณนี้นะครับต่อไปเรื่อง rune หรือว่า emblem ของตัวโบดี้นะครับอันนี้ผมขอพูดก่อนนิดนึงนะตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับเป็น ID ที่3ผมแล้วดังนั้น emblem ของผมเนี่ยมันก็อาจจะน้อยนิดนึงนะครับอันนี้ไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าผมอยากจะทำคลิปแนะนำผู้เล่นใหม่นะครับเกี่ยวกับ ID ใหม่เลยว่ามีอะไรบ้างได้อะไรบ้างเริ่มต้นยังไงดีเนาะแต่ว่าเรื่องของ emblem เนี่ยเราก็แนะนำได้นะครับพูดถึงได้โดยไม่ต้องอ้างอิงเลเวลก็ได้นะครับโอเคเอาล่ะ emblem ที่เหมาะกับตัวโบดี้นะครับมันก็คือ emblem เจาะเกราะนะครับอย่างที่ผมบอกในตอนต้นคลิปเลยว่าโบดี้เนี่ยเป็นตัวที่ไม่ได้ตีเร็วมากดังนั้นเนี่ยมันจะไปเน้นที่ความแรงนะครับแล้วก็เจาะเกราะไปเลย emblem ที่เหมาะที่สุดเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะแต่ว่าถ้าใครไม่มีนะครับก็เลือกเป็นตัวพื้นฐานก็ได้นะครับเพราะว่าตัวพื้นฐานเนี่ยมันจะได้พลังโจมตีเยอะเหมือนกันนะครับก็เอาไปเล่นได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าตัวค่าเจาะเกราะเนี่ยมันถึงเวล30หรือว่าเวล60แล้วเนี่ยก็เอาตัวนี้ไปเล่นนะครับซึ่งมันคุ้มมากกว่านะครับไอตัวค่าเจาะเกราะตอนแรกเนี่ยเราก็เลือกเป็นตัวเจาะเกราะไปเลยนะครับแล้วก็เอาแบบเจาะแบบสุดๆไปเลยตอนที่2เนี่ยจะมีอยู่3ตัวเลือกนะครับจะมีเป็นเจ้าตัวนี้นะครับนักฆ่ามือฉมังเนาะแล้วก็เจ้าแห่งอาวุธนะครับส่วนมากผมจะเลือกเจ้าแห่งอาวุธนะครับหรือว่าถ้าในตอนไหนเรารู้สึกว่าฮีโร่ฝั่งเขาเนี่ยน่าจะกดเราแน่ๆในตอนเลือกตัวนะครับเราก็สลับมาเป็นค่ามาเพื่อต่อรองนะครับถึงแม้ว่าเราจะโดนกดเงินน้อยนะครับเราเอาตัวนี้เนี่ยเอาไปใช้ในเกมเราก็จะซื้อของได้ตามทันชาวบ้านเขาส่วนอันที่3เนี่ยเราเลือกได้หลายอันมากๆเลยนะครับจะเป็นอันนี้ก็ได้นะครับเป็นตัวนี้ก็ได้ค่าแล้วก็ได้เลือดจะเป็นบวก damage 8% ตัวนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือจะเป็นโหมโลมฤตยูเสริมให้กับ skill ultimate เผื่อว่ามันไม่ตายก็ได้เหมือนกันครับหรือถ้าใครอยากจะพิวๆเนี่ยก็เลือกเป็นพลังแห่งควอสตัมนะครับเวลาที่ตีได้เลือดแล้วก็วิ่งเร็วด้วยส่วนมากคนจะเลือกเป็นเจ้าตัวนี้นะถ้าเจอพวกตัวล้วงนะครับที่แบบวิ่งเข้ามาตีเราอย่างพวกแบบเฟย่าพวกจูเลียนอะไรแบบนี้นะครับก็เลือกเป็นเล็งเห็นจุดอ่อนก็ได้นะครับตีแล้ว slow คือตัวไหนก็ตามที่มันแบบยืนตีนิ่งๆกับตัวเราเนี่ยตัวเราจะได้เปรียบมากเพราะว่าเราตีแล้วเราเคลื่อนที่ใช่ไหมแล้วก็มีเจ้า slow ตัวนี้อีกนะครับเลือกใช้ได้เลยซึ่ง ID นี้เนี่ยมันเป็น ID ใหม่นะครับผมเล่นประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับในการไต่ rank ตั้งแต่ไม่มีอะไรเลยขึ้นมา Epic นะครับโดยใช้ Brody นะครับส่วนมากจะเป็น Brody เลยนะครับก็คือเซตไอเทมแบบที่ผมแนะนำคุณผู้ชมไปเลยอาจจะมีบางตาไปเล่นแบบคีบ้างอาจจะมีบางตาไปเล่นเจาะเกาะบ้างนะครับแต่ส่วนมากเนี่ยก็เล่นจากตัว Brody เซตที่ผมแนะนำคุณผู้ชมเลยนะครับโอเคเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูแนวทางในตัวเกมกันเลย
If only happiness could last. We are just vessels for the non-stopping time. Ah, doesn't grant you peace. To forget is to forgive. This void consumes me.
First blood.
No one outruns their fate.
อันนี้ไม้มีป่า
If only happiness could last.
ไม่มีคนเล่นป่า
Ah, the long night. Oblivion doesn't grant you peace. We are just vessels for the non-stopping time. Memories are who we are. I'm here to stay.
The enemy has slain the turtle.
To forget is to forgive.
Control. An enemy has been slain.
This void consumes me.
คุ้มป่าวะเนี่ย warp ไป
Unstable network.
ไม่น่าคุ้มเลย
Memories are who we are.
An enemy has been slain.
Slain an enemy.
If only happiness could last. I'm here to stay.
Launch attack!
อุ้ยเดียว
Keep an eye on the map. An enemy has been slain. Initiate retreat.
Feel what I feel.
Enemy killing spree. Initiate retreat. You have slain an enemy. Ally has been slain. Launch attack!
We are just vessels for the non-stopping time.
Launch attack! The enemy has slain the turtle.
รออะไรเนี่ยหยิน
Launch attack! Launch attack!
Ah. Oblivion doesn't grant you peace.
Initiate retreat! Ult is not ready.
This void consumes me. Outruns their fate. No one does.
Initiate retreat! Ally has been slain.
We are just vessels for the non-stopping time.
Keep an eye on
เจ็บ
Feel what I feel.
An enemy has been slain. Clear up lanes. An enemy has been slain.
This void consumes me.
You have slain an enemy.
Feel what I feel.
Shut down. Double kill. Launch attack.
To forget is to forgive.
An ally has slain the turtle.
Only happiness could last.
Initiate retreat.
Feel what I feel.
An enemy has been slain. Ally has been slain.
เอาหยินจะเอาเข้าไปทำไม
Ally has
โอ้โห ไม่ตายด้วย
mega kill.
รอดเฉย
Control. Double kill.
Memories are who we are.
Launch attack. Monster kill.
Feel what I feel.
Launch attack.
I'm here to stay.
An enemy has been slain. Enemy double kill.
ตาย
Feel what I
ตายหมด
Enemy has been slain.
feel.
Legendary. Initiate retreat.
We are just vessels for the non-stopping time.
Initiate retreat.
Oblivion doesn't grant you peace.
Launch attack! An ally has been slain. An enemy has been slain.
Feel what I feel.
Legendary! Ally has been slain. Your team attack turret.
If only happiness could last.
Launch attack!
This void
Solo kill.
consumes me.
Legendary! You destroyed a turret! Request backup!
Night. Feel what I feel.
Legendary! Double kill! Ally has been slain. Initiation. Enemy has been slain. Triple kill! Control. Maniac.
We are just vessels for the non-stopping time. Feel what I feel.
Legendary!
Oblivion doesn't grant you peace to forgive.
Launch attack! Understood. Legendary!
No one outruns their fate. No one does.
An ally has slain Lord.
Feel what I feel.
Legendary. An enemy has been slain. Superb tanking.
If only happiness could last. Memories are who we are. Feel what I feel.